สวัสดีครับ วันนี้ เราจะไปเที่ยวชม วัด มัณฑะเลย์ ซึ่งเป็นวัดที่มีเจดีย์ที่สวยที่สุดในจังหวัดลำพูน วัดนี้ ได้เปลี่ยนชื่อจากคำว่าวัดมัณฑะเลย์มาเป็นวัดสุพรรณรังษี โดยชื่อวัดมัณฑะเลย์เนี่ยเป็นชื่อที่มักจะเรียกติดปากของชาวบ้านโดยทั่วไป อันเนื่องมาจากว่าวัดเนี้ย มีเจดีย์แบบม่านหรือเจดีย์พม่า ซึ่งอยู่ติดกับวัดพระธาตุหริภุญชัย ที่อยู่ในตัวอำเภอเมืองของจังหวัดลำพูนนั่นเอง โดยปกติแล้วเนี่ยเจดีย์ของพม่า จะมีพระพุทธรูปยืนประดิษฐานอยู่ในซุ้ม ลักษณะของพระพุทธรูปเนี่ยจะเน้นรายละเอียดของริ้วจีวรที่ดูพริ้วดูเหมือนจริง สำหรับเจดีย์ของวัดสุพรรณรังษีเนี่ยนับเป็นเจดีย์ที่ได้รับอิทธิพล มาจากศิลปะแบบพม่าอย่างสมบูรณ์แบบ และมีความงดงามมาก กล่าวคือองค์เจดีย์ทั้งสี่ด้านเนี่ย จะมีซุ้มพระพุทธรูปด้านละสองชั้น ลดหลั่นกันตามระดับฐานของเจดีย์ โดยซุ้มชั้นล่างเนี่ยประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย สำหรับซุ้มชั้นบนนั้นเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางห้ามญาติ องค์พระเนี่ยห่อคลุมด้วยจีวรที่มีริ้วซ้อนทับกันดูแล้วเหมือนจริงมาก ที่ยอดขององค์ระฆังมีลูกแก้วคาดรอบ และมีลายปูนปั้นประดับอยู่ อย่างเช่นที่ประดับตามท้องกระดานและซุ้มพระพุทธรูป เจดีย์องค์นี้เนี่ย เคยได้รับการบูรณะมาแล้วครั้งหนึ่ง โดยครูบาศรีวิชัย เมื่อช่วงประมาณพุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สำหรับวัดสุพรรณรังษีเนี่ย เดิมเนี่ยเป็นวัดราชและปัจจุบันก็ยังเป็นวัดราชอยู่ โดยสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ ติดกับวัดพระธาตุหริภุญชัย วัดเนี่ยได้ทำการตั้งวัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ โดยแต่เดิมนั้นเป็นวัดของพระสงฆ์ซึ่งอยู่ในฝ่ายของรามัญนิกาย ที่มีสัญชาติเป็นไทยใหญ่หรือเงี้ยวที่เรารู้จักกัน บางก็เรียกว่าเป็นพม่า วัดที่มีชื่อเรียกเป็นวัดมัณฑะเลย์เนี่ย เรียกกันมานานมากพอสมควร แต่เมื่อพระสงฆ์ฝ่ายรามัญนิกายหมดไป พระสงฆ์ไทย เข้ามาดูแล วัดจึงได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ถ้ามีโอกาสแวะมาจังหวัดลำพูน มาเที่ยววัดพระธาตุหริภุญชัยแล้ว ด้านข้างของวัดก็จะมีวัดที่มีเจดีย์ที่สวยงามที่สุดของจังหวัดลำพูน ก็อยากเชิญนักท่องเที่ยวทั้งหลายเข้ามาเยี่ยมชมบ้าง สวัสดีครับ